ซอยไม้ปิดขอบนะครับก็ให้เกินขอบไปสักประมาณ 1-2 มิล นะครับอย่าซอยพอดีนะครับเดี๋ยวติดไปมันไม่พอดี ก็คือให้ไม้เนี่ยเลยออกมาเลย เดี๋ยวเรามีทริมเมอร์เก็บอยู่แล้วนะครับงานจะได้เนียบกว่า จริงแล้วตรงนี้เราจะใช้ไม้ปักขอบก็ได้นะครับไม้ปักขอบก็จะดีกว่าไม้อัดมาซอย ครับ ก็พอดีอันนี้ทำตัวอย่าง ไม่มีไม้ประขอบก็เลยเอาไม้อัดตัวนี้มาซอยปาก นี้ก็จะ ติด คิ้วไว้ด้านบนนะครับ ตู้ การยิงคิ้วด้านบนนะครับก็เอาด้านคิ้วที่มีความหนานี้ขึ้นบน นะครับแล้วก็ให้เลยจากตัวโครงตู้มาสักประมาณ5มิลเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไม้อัด4มิลเนี่ย มาวางบนนี้อีกทีนะครับเพื่อปิดไม่ให้ แมลงต่างๆเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้เสมออยู่นะครับเราก็ดันไม้ออกมาก็คือยิงให้เลยออกมา ประมาณครึ่งเซนนะครับ นี่ครับ เราก็จะปิดไม้อัดไว้แบบนี้ เหตุผลก็คือมันก็จะมองไม่เห็นสันไม้อัดนะครับเพราะว่ามันหลบอยู่ใต้คิ้วบน เราจะใช้เกลียวปล่อยยึดไว้ สามารถถอดเก็บได้หรือจะยิงตายไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะใช้เกลียวปล่อยยึดไว้เพราะตรงนี้ผมจะเอาไว้ซ่อนทองคำ นี่ครับ Powertech สว่านไร้สายที่มี ไฟบ่งบอกว่าแบตเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ รางเราก็ใช้ของเฮฟเฟ่นะครับก็คือ12นิ้ว หาไม้มารองไว้10 มิลนะครับ ก็คือเราจะยึดรางให้ขึ้นมาจากพื้น1 เซน การยึดรางลิ้นชักตัวนี้เป็นลิ้นชักในขอบเราทำหน้าลิ้นชักยุบเข้าไปข้างในนะครับเราก็ล่นความหนาของหน้าลิ้นชักเข้าไปข้างในด้วย หน้าลิ้นชักผมหนา2 เซนผมก็จะทำล่นเข้าไป2 เซนกับอีก4 มิลก็คือ 2.4 นะครับให้ยุบเข้าไปอย่าให้มาเสมอตู้นะครับให้ยุบเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่ง